ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Nice Easy Gaming นะ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Tower of Fantasy ผมเนี่ยมีข่าวลือแว่วๆมานะครับหนาหูเลยว่าทางด้านของเทียนหลานเนี่ยจะมี shelter ด้วยนะครับ shelter ที่มากกว่า Discharge ผมก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะในเซิร์ฟจีนอ่ะมันก็เอามาวัดกันไม่ได้แล้วใช่ไหมครับกลายเป็นว่าทางด้านของเทียนหลานเนี่ยจะมี shelter ที่มากกว่า ในวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเล่นเทียนหลานนะว่าถ้าเกิดเทียนหลานเนี่ยมีค่าตีเกราะที่มากกว่าแล้วเนี่ยจะสามารถจับคู่กับตัวไหนได้บ้างนะครับก่อนไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ร้าน Easycard รับเติมเกมมือถือราคาถูกดุดันแบบไม่เกรงใจใครแน่นอนนะครับ ราคาเนี่ยเป็นมิตรย่อมเยาเหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยเลยนะ ใครที่สนใจเนี่ยอยากจะเติมเงินมือถือราคาถูกแบบนี้นะครับ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ในตอนนี้เนี่ยเทียนหลานเนี่ยก็ได้เข้ามาเพิ่มในส่วนของการตีเกราะแล้วใช่ไหมครับ อย่างตอนแรกเนี่ยทางด้านของทีมไฟฟ้าเนี่ยยังใช้ลินอยู่ใช่ไหมลินช่วยตีเกราะอยู่ ตอนนี้เนี่ยเป็นเทียนหลานแล้ว ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะผมก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับว่ามันจะมาหรือเปล่า แต่ก็อาจจะจริงบ้างนะครับจริงบ้างไม่จริงบ้างอันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ในส่วนของตรงนี้เนี่ยคอมบีก็เคยทำมาแล้วนะครับแล้วมันก็เป็นจริงๆด้วยนะ shelter เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ discharge ก็จะปรับน้อยลงไป แต่ว่ามันไม่เหมือนกันในเซิร์ฟจีนนะทางด้านของเทียนหลานเนี่ยเซิร์ฟจีนเนี่ย discharge เนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ปรับเป็น shelter เนี่ยน้อย ผมก็เลยมีความคิดที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถเล่นเทียนหลานในเซตไหนได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเนมิซิสนะครับซาเมียหรือว่าโคผมตีให้ 3 ตัวนี้เลย เพราะส่วนที่เหลือเนี่ยคงไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับ คงจะไม่มีใครเล่นแล้ว ต่อไปก็คงจะเป็นเฟริลแต่เฟริลเนี่ยยังไม่เข้ามา ผมคิดว่าน่าจะต้องรอไปก่อนนะ เรามาเริ่มกันที่โคก่อนแล้วครับ โคเนี่ยถามว่ามันเล่นกันแล้วเป็นยังไงบ้างใช่ไหมผมมองว่ามันน่าจะในเมื่อโคมันขาดในเรื่องของการตีเกราะใช่ไหมครับ เอาทีหลังเข้ามาให้ลินเนี่ยถามว่าตีดีไหมก็อาจจะตีได้ไม่ดีใช่ไหมพอมีเทียนหลานเข้ามาตีเกราะด้วยกลายเป็นว่าอ้าวเป็นตัวตีเกราะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งยิ่งทำ damage ได้แล้วก็ตีเกราะด้วย สามารถเล่น combo คู่กันกับโคเนี่ยมันมากๆเลยครับเทียนหลานเนี่ยมีการ dash ตีที่รวดเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ step การ combo เนี่ยคล้ายๆโคเลย ใครที่เก่งๆแบบโคเนี่ยมาลองใช้เทียนหลานเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับเรื่อง step การเล่นก็จะเป็นการ dash ตีนะครับแล้วก็ใช้โคเนี่ยเป็นการตีด้านหลัง แล้วก็เปิดทางด้านของวงเนี่ยลินเข้ามาต่อสู้อะไรประมาณนี้ครับแต่ต้องดูในเรื่องของ mechanic ด้วยนะครับ mechanic ของเทียนหลานเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเปิด 4 ชิ้นครบเซตแล้วเนี่ยแล้วก็เปิดเทียนหลาน 6 ดาวด้วยเนี่ยจะเหมาะสมแบบจะทำ damage ได้แรงมากแค่ไหนนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับ 6 ดาวแล้วก็4 matrix เนี่ยมันเป็นตัวที่ full option อยู่แล้วยังไง damage มันก็ล้นหลามอยู่แล้วครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูอยู่เหมือนกันนะครับว่าเทียนหลานเนี่ยจะเป็นตัวยืน field ได้ดีมากแค่ไหนนะถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้โคในการยืนนะครับแต่สิ่งที่ขาดไปสำหรับโคเทียนหลานแล้วก็ลินนะครับก็จะเป็นเนมิซิสนี่แหละเนมิซิสเนี่ยมันจะเป็นการ heal ให้ใช่ไหมแต่เทียนหลานเนี่ยมัน heal ไม่ได้นะครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่า skill discharge ของเทียนหลานเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลือดหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่ากด ulti เทียนหลานไปแล้วเพิ่มเลือดเนี่ยก็กลายเป็นว่าเทียนหลานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่เปิดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเทียนหลานเล่นคู่กับทางด้านของซาเมียล่ะ ถ้าเกิดว่าซาเมียไม่มีตีเกาะใช่ไหมครับ แต่ว่าซาเมียเนี่ยเล่นเกจ discharge ได้ไวมาก เนื่องจากว่าตัวละครเป็นตัวที่ตีเร็วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี discharge ที่เร็วด้วย ซึ่งสามารถเอามาทดแทนกับเทียนหลานได้นะครับ เพราะแต่ก่อนเทียนหลานในเซิร์ฟจีนมันเป็น discharge ใช่ปะเพิ่มเกจ discharge ครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น shelter แทนแล้ว ก็เลยคิดว่าซาเมียเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ ผมก็เลยคิดว่าซาเมียเนี่ยน่าจะเอามาช่วยในเรื่องของ discharge เทียนหลานได้นะครับก็กลายเป็นว่า shelter เนี่ยก็ให้เทียนหลานไป แล้วก็ discharge เนี่ยไปให้ทางด้านของซาเมียไป อีกตัวนึงก็ใช้ลินไปครับ กลายเป็นว่าทีมเนี้ยก็จะออกแนวแบบว่า dash ตีเทียนหลานใช่ไหมแล้วให้ซาเมียเนี่ยยืนยิงจากด้านบนครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดซาเมียเราไปปั่นด้านบนใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเสีย stamina ตรงนั้นไป แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดวงลินแล้วแล้วเราไม่ใช้ dash ตีให้เป็นประโยชน์เนี่ยก็อาจจะเสียดายตรงนี้นะครับ 65% เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะปรับหรือเปล่านะใน global อ่ะแต่ในเซิร์ฟจีนนะครับ 65% เนี่ยโอกาสเกิด dash ตีแบบไม่มีวันหมดนะครับ มันมีโอกาสเกิดขึ้นเยอะมากๆครับ 65 นี่คือเกินครึ่งเลยนะ แต่ไม่รู้ว่า global เนี่ยเขาจะปรับลดเหลือเท่าไหร่ ถ้าเกิดปรับน้อยหรือ 45 หรือ 35 เนี่ยก็พอเถอะครับ ไม่ต้อง dash ตีแล้วเก็บไว้เถอะ เอาไปใช้ซาเมียตีเนี่ยดีที่สุดแล้วครับ มาถึงเซตสุดท้ายแล้วนะครับ เซตสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของเนมิซิสนะ เนมิซิสเนี่ยถ้าในความคิดของผมนะครับ ในเรื่องการโจมตีเนี่ยอาจจะดูเบาๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการฮิวเลือดแล้วก็การปักเสาเนี่ยแถมมี damage ด้วยเนี่ยเป็น build ที่โคตรดีมากๆเลย เพราะว่าเป็นตัว limited ทั้งคู่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเทียนหลานแล้วก็เนมิซิสแล้วก็ลินนะ เล่นคู่กัน กลายเป็นว่าเทียนหลานเนี่ยก็จะได้ทางด้านของเลือดด้วย เราสามารถ dash ตีใน field ได้เรื่อยๆเลยครับ โดยที่เลือดเราเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะ ยังไงเราก็ใช้เนมิซิสเนี่ยในการเปิด discharge เปิด ulti เพื่อที่จะทำให้เลือดของเราเนี่ยเด้งขึ้นได้เรื่อยๆ แถมจะมีการปักเสาด้วยนะครับ ปักเสาแล้วก็ dash ไปแล้วก็เลือดเด้งไปทีนึงอย่างเงี้ยครับทำให้แบบเราเวลาตีบอสหรือว่าเวลาชนบอสใน map หลังๆเงี้ยก็จะดูง่ายขึ้นแล้วก็ดูแบบไม่ต้องแบบไปพึ่งทางด้านของ support เยอะครับ แต่อย่างน้อยก็ควรพึ่งหน่อยนะครับ เพราะว่าบอสหลังๆก็รู้สึกว่าจะโหดเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วครับว่าจะเลือกตัวละครแบบนี้ไปใช้ใน moveset ประมาณไหน บางคนก็อาจจะใช้เซตแรกที่ผมบอกไปเซตโคกับเทียนนะครับ บางคนก็อาจจะใช้ทางด้านของซาเมียกับเทียน บางคนก็อาจจะใช้เนี่ยเนมิซิสกับเทียน เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมเลย ส่วนในเรื่องของ shelter แล้วก็ discharge ของเทียนนะครับที่กำลังจะเพิ่มเข้ามาในเร็วๆนี้นะวันที่ 22 นะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์คุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ